มืองี้มือ ช้อนไปล่างช้อนไปอย่างงี้มือซ้ายช้อนไป เดี๋ยวไม่ใช่ เกี่ยวไป อย่างนี้นะ แล้วมืองี้ อ่ะเอามือขวาไป เกี่ยวไป อย่างนั้นแหละนั่นโอเค เอาลองอีก ทีนี้ใบมีดต้องสะบัดสะบัดงี้นะสะบัดงี้มันจะถูกมือเอาไม้โลกไม้เอาไม้ที่ เอาไม้ เอาไม้ที่ เอาไปเอาไป เอาเร็วขึ้นเร็วขึ้นนิดนึง ซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยซ้ายขวา อันนี้ขวาบ้าง สะบัด ทีนี้มันเต็มกำมือแล้วทีนี้มันไม่ตรงทำงี้ หลวมหน่อยอันนั้นมันเต็มกำมือแล้ว กระแทกไม่ลง หลวมๆหน่อยแล้วก็แทกเรื่อย เอาวางลูกวาง วางเลยเราวางเรียงเขา เรียงแนวอย่างนี้ วางไป วางไป เอาใหม่เอาใหม่เอา